ไม่ใช่ทุกจุดที่จะเป็นแนวรับที่เราจะใช้ ในการเข้าเทรด เราจะเลือกเอาเฉพาะแนวรับที่แข็งแรงเท่านั้น win rate ดีมาก เพราะอะไร เพราะมันเป็นแนวรับแบบตามเทรนด์อยู่แล้ว เทรนด์มันเป็นขาขึ้น พอเจอ throwback เนี่ยหา buy ได้เลย แล้วถ้ายิ่งตรงนั้นมี demand zone support ด้วยนะหืมบอกเลยทุกคน
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โค้ชฟิล์มนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใครเททองมากองกันตรงนี้ เย้ มาแล้ว วันนี้ก็มาเจอกับโค้ชฟิล์มนะคะ และวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของแนวรับแนวต้านกันค่ะ แนวรับคืออะไร แนวรับนะคะ ตามชื่อมันเลยก็คือรับไม่ให้ราคาลงต่อ พอมันมาสัมผัสแล้วมันเด้งอ่ะ อันนั้นคือแนวรับ เส้นสีม่วงเนี่ยที่ฟิล์มตีเนี่ย อันนี้คือแนวรับจุดนี้เห็นไหม ราคามาสัมผัสปุ๊บเป็นไง เด้ง นี่รับนะคะ จุดนี้เป็นไง เด้ง นี่ โอเค ทุกๆจุดเลยที่กราฟมาทำ swing low อ่ะทุกคน พอมันลงมาแตะปุ๊บแล้วมันเด้ง นั่นแหละแนวรับ แนวต้านก็คือจุดที่ต้านราคาไว้ไม่ให้ราคาขึ้นต่อ หรือไม่ให้ราคามันทะลุไป นะคะ เป็นจุดที่ราคามาทำ swing high เป็นจุดที่ราคาขึ้นมาแล้วกลับตัวลง อ่ะ อันนี้คือแนวต้าน นี่เห็นไหมต้านอยู่ นะคะ ราคาไม่ขึ้น อันนี้ครั้งที่หนึ่งเนาะ อันนี้ครั้งที่สอง ปัจจุบันกำลังทดสอบ เป็นครั้งที่สามนี่แนวต้านนะ อ่ะ เนี่ยแนวต้าน เห็นไหมคะ ตรงนี้แนวต้าน ซึ่งไม่ใช่ทุกจุดที่จะเป็นแนวรับที่เราจะใช้ ในการเข้าเทรด เราจะเลือกเอาเฉพาะแนวรับที่แข็งแรงเท่านั้น โดยความแข็งแรงของมันนะคะ ฟิล์มจะให้สอง key key แรกคือจะต้องมีการมาทดสอบตั้งแต่สามครั้ง เป็นต้นไป เพื่อแสดงให้เราเห็นก่อนว่าเฮ้ยอันนั้นมันรับแบบว่าแข็งแรงจริง ถ้าเกิดว่ามันมันมาเด้งครั้งเดียวมันมาแตะครั้งเดียว เราจะยังไม่ได้ให้ยศมันโอเคไหมยังไม่อวยยศให้มันเป็นแนวรับที่แข็งแรง จะต้องตั้งแต่สามขึ้นไป ถึงจะแข็งแรงนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ในการเข้าเทรดนะคะ อย่างเช่นจุดนี้ อย่างจุดเนี้ย แข็งแรง จำราคาได้ป่ะทุกคน ถ้าจุดไหนเป็นจุดที่แข็งแรงเนี่ยพิมมักจะเรียกมันว่าเพื่อนรักนะคะ <laughs> สองแปดแปดศูนย์ จุดนี้คือเพื่อนรักเลย คือเป็นแนวรับที่แข็งแรงมาก เป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงมาก เพราะอะไร เพราะว่ามีการมาทดสอบมากกว่า สาม ครั้งแล้ว ข้อสองที่พิมจะให้ ก็คือเป็นแนวรับแนวต้านที่ตามเทรนด์ throwback pullback อันเนี้ยคือแนวรับแนวต้านแบบหนึ่ง โอเคปะจริงๆมันเป็นพฤติกรรมเนาะ พฤติกรรมคือ throwback คือดึงกลับมาใช่ปะเออ นะ pullback ก็คือดันเขาเรียกว่าอะไรอะดึงขึ้นมา throwback คือกลับมา เออ ช่างมันเถอะนะคะ เรียกภาษาอังกฤษดีกว่า เดี๋ยวจะงงนะคะ throwback คือ pullback คือแนวรับแนวต้านรูปแบบหนึ่ง แต่เป็นแนวรับแนวต้านแบบตามเทรนด์ แล้วแบบนี้ win rate จะสูงนะคะ throwback เราจะเจอในเทรนขาขึ้นค่ะ อืม throwback เราจะเจอในเทรนขาขึ้นนะ อาการจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ก่อนหน้านี้ราคาจะทำสวิงแบบนี้ใช่ไหม แล้วราคาจะต้องพุ่งขึ้นมาชนะ swing high ก่อนหน้าให้ได้ พุ่งขึ้นมาชนะ swing high ก่อนหน้าให้ได้ ลักษณะแบบนี้เราถึงจะเรียกว่าจุดเนี้ยเป็น throwback โอเคไหมคะ พุ่งขึ้นมาแล้วสำคัญคือต้องยืนให้ได้ด้วยนะ ต้องยืนให้ได้ด้วย ไม่เอาแบบว่าพุ่งขึ้นมาแค่ไส้เทียนแล้วผุบกลับลงไปไม่เอานะอืมสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าพุ่งขึ้นมาปึ้ง แทงแค่ไส้ตือดึง แต่สุดท้ายแล้วแท่งเทียนกลับไปปิดใต้ อย่างนี้ไม่เอา โอเคปะอืมอย่างนี้เอา อย่างนี้ไม่เอา โอเคไหม ถ้าจะเป็น throwback ต้องยืนให้ได้ ถ้ายืนไม่ได้เราจะยังไม่เรียกว่า throwback เราจะเรียกว่าตรงนั้นน่ยยังเป็นแนวต้านอยู่ แนวต้านยังต้านอยู่ โอเคไหมถ้ายืนไม่ได้แบบนี้นะ เราจะยังไม่เรียกจุดนี้ว่าเป็น throwback ต้องยืนได้แบบนี้ โอเค ถ้ายืนได้ปุ๊บ นี่แหละ throwback เกิดแหละนะคะ วิธีการที่เราจะใช้ throwback เข้าเทรดคือเราจะรอให้ราคามันกลับมา โอเคไหมรอให้ราคากลับมา แล้วจังหวะแถวๆเนี้ยเราก็จะหาจังหวะในการ buy ขึ้นไป win rate ดีมาก เพราะอะไร เพราะมันเป็นแนวรับแบบตามเทรนอยู่แล้ว เทรนมันเป็นขาขึ้น พอเจอ throwback เนี่ยหา buy ได้เลย แล้วถ้ายิ่งตรงนั้นมี demand zone support ด้วยนะบอกเลยทุกคน ถ้าตรงนั้นมี demand zone support ด้วย pending ได้เลย ไม่ต้องรอ confirm ส่วน pullback ค่ะ pullback จะเป็นอาการแบบนี้ pullback จะเจอในเทรนขาลง ราคาจะต้องชนะ swing low ก่อนหน้า แบบนี้ ชนะ swing low ก่อนหน้าลงไป แล้วต้องปิดใต้ให้ได้นะ เออ ต้องปิดใต้ให้ได้ คือต้องปิดแท่งเทียนสีแดงลงไปให้ได้ ต้องปิดแท่งเทียนสีแดงลงไปแบบนี้ให้ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ ขออนุญาต นี่ อืม ถ้าเกิดว่าแทงลงมาแต่ไส้แต่ลูดขึ้นไปปิดเขียว อันนี้จะยังไม่ถือว่าเป็น pullback จะถือว่าแนวรับเนี้ยยังรับอยู่ โอเคไหม แนวรับนี้ยังรับอยู่ นะคะ ต้องปิดใต้ให้ได้ จุดนี้ถึงจะเป็นจุด pullback โอเคนะ อืม ชุบ อันนี้ได้ อันนี้เรียก pullback ถ้าอันนี้ไม่ไม่ pullback นะคะ อันนี้ก็คือยังเป็นแนวรับอยู่ มันก็จะเด้งกลับขึ้นไป โอเคไหม แต่จุดนี้เราจะ sell ไง เราต้องรอให้มันปิดใต้ให้ได้ นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทำ pullback แล้ว เราก็รอให้ราคา pullback ขึ้นมา อย่างนี้ โอเคไหม ราคาย้อนกลับขึ้นมาที่ตรงเนี้ย เราก็จะพิจารณา sell จะดีมากเลยถ้าตรงนั้นมี supply ด้วย นี่ นี่ เอามาประกอบกับความรู้คราวที่แล้วที่เราเรียนนะคะ โอเคไหม จุดนี้เรา buy ใช่ไหม จุดนี้เรา sell ปึ้ง นี้ อ่ะพี่จะบอกทุกคนว่าแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงก็ตามเหอะ แต่เราจะไม่ได้ใช้แนวรับแนวต้านในการเข้าเทรดเพียงอย่างเดียว โอเคไหม เราก็ต้องวิเคราะห์อย่างอื่นด้วย เราต้องวิเคราะห์อย่างอื่นด้วย อย่างคราวที่แล้วสอนเรื่องโซนใช่ป่ะ เราก็อาจจะต้องเอาโซนมาประกอบด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องเทรนด้วยเราก็เอาเรื่องเทรนมาประกอบด้วย เนาะ เวลาที่มันเป็น trade setup อะถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้แม่น ถ้าจะให้ win rate เยอะ เราต้อง มี trade setup ที่มันครบองค์ประกอบ ทั้งเทรน โซนรับต้าน โอเคไหมคะ win rate จะเยอะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนแบบครบๆ อยากจะมี checklist เช็คเลยก่อนจะเข้าเทรดอะเช็คก่อนว่าครบปะตามเทคนิคไหม นะคะ อยากจะมีเครื่องมืออันเนี้ยเอาไว้ใช้ในการหาจุดเข้าเทรดเนาะ ก็ใน คอร์ส จับมือทำเทรดทองเป็น เราสอนครบองค์ โอเคไหมคะ สอนครบองค์เลยนี่งานนี้นะคะ จับมือทำเทรดทองเป็นนะคะ สอนออนไลน์แน่น ๆ เลย สาม วัน โอเคไหมคะ ออนไลน์แน่น ๆ เลย สาม วัน สอนตั้งแต่จับสวิง ดูเทรนด์ จับสวิงยังไง ดูเทรนด์ยังไง ตอนนี้เป็นเทรนด์อะไร sideway ขาขึ้นขาลงหน้าเทรดไหนได้เปรียบนะคะ ดูเทรนด์ไม่พอ ดูโซน สัปดาห์ที่แล้วไลฟ์สัปดาห์ที่แล้วสอนเรื่องโซนไปใช่ไหมอันนั้นก็แค่แตะแตะนิดเดียวนะคะ แตะแตะเรื่องโซนนิดเดียวนะคะ ยังมีในเรื่องของความแข็งแรงของโซนด้วยว่าดูยังไงโซนแบบไหนเราใช้เข้าเทรดโซนแบบไหนเราไม่ใช้เข้าเทรดนะคะ คราวที่แล้วสอนไป สี่ pattern ใช่ป่ะ demand สอง pattern supply สอง pattern แต่ในจับมือทำเนี่ยเรามีโซนแบบพิเศษที่ใช้เฉพาะทองทองคำด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการทำกำไรได้อีกนะคะ ละเอียดมากเนาะโซนแล้วมีอะไรอีก แนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้านเราก็สอนโดยละเอียด วันนี้ที่พิมพ์สอนนะก็แค่แตะแตะเช่นเดียวกันนะคะสำหรับทองคำเนี่ยเขาก็จะมีแนวรับแนวต้านรูปแบบพิเศษที่เราสามารถเอามาใช้ช่วยในการเข้าเทรดได้อีก โอเคไหมคะ ไม่พอค่ะ เราสอนพฤติกรรมทองด้วย พฤติกรรมทองเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เจอเฉพาะทองคำนะคะ แล้วก็เป็นพฤติกรรมที่จะช่วย confirm เวลาที่ราคามันเข้าโซน แบบราคามาถึงโซนแล้วอ่ะจะเอาหรือไม่เอาจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยจังหวะตัดสินใจหน้างานแบบเนี้ย ก็จะใช้ ในการทำให้เราอะได้ win rate มากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะสอนในงานนี้ด้วยเนาะออนไลน์ สาม วัน สิบสองถึงสิบสี่ มีนานะคะ แล้วก็เจอตัวเน้นเวิร์กช็อปนะคะ พาดูกราฟจริงนะคะ มาลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะคะ มีทีมโค้ชคอยประกบนะคะ ในงานนี้เราจะแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยๆเนาะแล้วก็จะมีทีมโค้ชคอยประกบนะคะ ใครไม่เข้าใจใครสงสัยตรงไหน ยกมือถามทันที แล้วก็เคลียร์ทุกข้อสงสัย คุณก็จะได้เครื่องมือทำเงินเอาไปฝึกต่อไปฝนต่อโอเคไหมคะ ลับคมเทคนิคของตัวเองต่อ แล้วก็เชื่อเลยว่า ความรู้ที่คุณได้ในคอร์สเนี้ยเอาไปใช้เทรดทำเงินได้จริงๆ ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว โอเคไหม คือจบ สี่ วันเทรดทองเป็นเลย จบ โอเคไหมคะ เป็นเป็น checklist เป็น trade setup มาให้แล้ว ประกอบร่างรวมร่างมาให้แล้วนะคะทำแค่นี้ง่ายๆแค่นี้พอแล้วสำหรับไลฟ์วันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ได้แผนเทรดไปแล้วเนาะแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับแนวรับแนวต้านไปแล้วด้วยนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้เอาไปฝึกกันต่อนะคะ เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเป็นเพียงจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆเท่านั้นที่ฟิล์มให้ในวันนี้ อย่าลืมเอาไปประกอบนะคะ เอาไปประกอบร่างก่อนนะคราวที่แล้วเรียน demand supply เนาะวันนี้เรียนแนวรับแนวต้าน แล้วเดี๋ยวอีก สอง สัปดาห์นะคะ ก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องถัดๆไปอีกนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันวันพุธหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันตอบคำถามมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะสำหรับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ของทุกคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะสำหรับมุมมองทองคำก็วันศุกร์นี้นะคะ สิบเอ็ดโมงที่เพจโค้ชฟิล์มนะคะ แล้วก็รายการใครเทรดทองก็วันพุธหน้าบ่ายโมงนะคะ ที่เพจ Bravo Trade Academy นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น